เอาหยังไปทิ้งยะ อะหยังอะ ขนมตั๋วแล้วเนาะ ขนมหยังก่อ ขนมดำของใผ ขนมของใผเพ้อเนี่ย ใผกิ๋นเพ้อ โตโย โตโย ขนมหยังก่อ ฮะ โตโย
นมโก้
โตโยได้น้องหยังก่อ
น้องสาว
น้องสาวเป๋นหยัง บอกก่อน ฮะ
เป๋นหญิงหญิง
เป๋นหญิงหญิง แล้วจื้อหยัง
ปิมปิม
บ่ใจ้ บอกดีๆ โตหยังก่อ
โตยา
โตยา เก่ง <laughs> ปากโตโยเป๋นหยังอะ อุ๊ย โตโยกิ๋นขนมหยังก่อ
ดำ
ฮะ
ครับ
ครับ ขนมดำครับ
ครับ
เออ เดี๋ยวก่อน โตโยจื้อเด็กชายหยัง
ว่า
อู้จ๊าจ๊า
น้องกียะ
นามสกุลหยัง
งาม
อะหยังงาม อู้ดังๆ แต้มงาม แล้วเป๋นหยังต้องซูมเซฟตวย บอกแหมรอบเดียวแม่หื้อผ่อ โตโยจื้อเด็กชายหยัง
ว่า
อู้จ๊าจ๊า อู้ดังๆ ก่ะ
น้องพีระ
เออ พงษ์พีระ นามสกุลเนาะ อู้ดังๆ
แต้มงาม
เก่ง เก่ง เก่ง